ไอ้ที่เล่าให้ฟังมา2คลิปเนี่ยเพื่อจะเป็นตัวอย่างของการเจริญสติปัฏฐาน4เพื่อสร้างพลังใจกำลังใจขึ้นมานะสร้างธรรมโอสถขึ้นมาให้เกิดขึ้นในตน ในยุคปัจจุบันเนี่ยไอ้โรค โควิดก็คือว่าโคโรนีไวรัสเนี่ย มันกำลังระบาดอยู่มันก็เปลี่ยนแปลงสายพันธุ์ไปเรื่อยละ มนุษย์เนี่ยถ้าเริ่มมีภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมาอย่างที่ทางการเขาว่า ทางหมอเขาว่าเนี่ย มันก็จะกลายเป็นโรค ปัจจุบันประจำถิ่นไป คล้ายๆโรคหวัดอย่างนั้นน่ะ มันเป็นเชื้อไวรัส เพราะนั้นเนี่ยเรา มาเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย นะเพื่อ สร้างภูมิต้านทานให้ชีวิตกัน จะมีประโยชน์มาก ถ้ากรรมเรายังไม่ถึงขนาดที่จะต้องตายเนี่ยเราก็จะได้มีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่ง ในการสร้างพลังใจและก็ต่อด้วยความพอใจที่จะปฏิบัติ นะเขาเรียกว่ามีฉันทะ และมีความเพียรที่จะสอดส่องดูสติสัมปชัญญะนะอย่างเช่นดูความรู้สึกที่ลมกระทบนะ ถ้าเราทำให้ต่อเนื่องนะ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาใจฝักใฝ่แล้วก็พิจารณาโดยแยบคายอะไรอย่างเงี้ย นะ โดยความสนใจเนี่ย นะเราทำสืบเนื่องอย่างเงี้ยอย่างเช่นการดูจิตนะดูใจเต้นเนี่ยถ้าดูไปดูไปดูไปแล้วมันจะค่อยละเอียดเข้าละเอียดเข้ามันเหมือนหายไป แต่ถ้าสติของเราที่ฝึกมาดีแล้วเนี่ยเรารออยู่ตรงนี้มันหายไปสักพักหนึ่ง ประเด็นมันจะเกิดขึ้นมาใหม่ชัดเจนเขาเรียกว่า นะ เปลี่ยนจากภพหยาบเป็นภพละเอียด ถ้าเป็นผู้ปฏิบัติสูงๆแล้วก็จะถ้าดูต่อเนื่องแล้วมันก็จะถ้าผ่านมัจจุมารได้เขาเรียกว่า ผ่านความตายได้เขาเรียกว่าตายก่อนตาย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต่ออายุนี่ขอใช้ความเข้าใจตัวเองนะต่ออายุถ้ายังไม่ถึงคาดแบบที่เรียกว่าอุบัติเหตุรุนแรงอะไรจนเสียทุพพลภาพหรือจนอวัยวะขาดออกอะไรอย่างเงี้ย แค่ เนี้ยเราต่ออายุโดยการที่เรียกว่าสะเดาะเคราะห์ออกไปชดใช้หนี้กรรมออกไปแล้วก็ต่อชะตาก็คือว่าต่อสติสัมปชัญญะของเรานะ ก็มีธรรมเป็นที่เกาะที่พึ่ง นะเราก็อาจจะมีชีวิตที่สืบต่อได้หลังความตาย เขาเรียกว่าตายก่อนตาย